ตอนที่สิบแปด
ไม่ถูกต้อง เปิดประตู ตายแล้ว
ฮะ
อะไรนะ ตายแล้ว
ในอำเภอไท่คังเกรงว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีซางปัววันนี้ข้าไปสอบสวนคิดไม่ถึงว่ายังช้าไปก้าวหนึ่งถูกปิดปากไปแล้ว
อืมนี่เป็นนักโทษสำคัญที่ท่านเว่ยย้ำเตือนด้วยตนเอง แล้วเขาตายได้ยังไง
สาเหตุการตายไม่ชัด เรียกผู้พลิกศพมาชันสูตรแล้ว
อืม นักโทษสำคัญซางปัวนี่ตายอยู่ในที่ว่าการจริงเจ้าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับข้าจริงๆใต้เท้า ที่ว่าการยินดีให้ความช่วยเหลือใต้เท้าสืบคดีสามฝ่ายหกกรมล้วนให้ใต้เท้าเรียกใช้ได้
ในอำเภอไท่คังตายในเรือนจำโดยไร้สาเหตุเป็นอุบัติเหตุไม่เกี่ยวกับท่าน
เออ ขอบคุณใต้เท้า
ไม่ต้องขอบคุณข้าได้ยินแม่นางไฉเวยบอกว่าเมื่อวานนี้ที่กรมอาญาท่านเองก็ช่วยข้าครั้งใหญ่
เรื่องง่ายได้นะ
ข้าเองก็เป็นเรื่องง่ายได้
อืม ถ้าอย่างนั้นข้าก็ขอตัวก่อนแล้ว
รบกวนท่านแล้ว
ลำบากอาจารย์ที่ต้องมาสักครั้งข้าไปส่งท่าน
อืม
ไม่ส่งนะ
ไม่น่า
เคารพผู้มีคุณธรรมดังขุนเขา
ขอบคุณอาจารย์ที่มาที่นี่
เออ ขอบคุณอะไรกันอาจารย์ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เออนึกได้ แล้วเรื่องรวมบทกวีว่าไงอ่ะ
อ๋อ รวมบทกวีย่อมมีแน่เอ๊ะ
อ๋อ เหรอ
เมื่อครู่ข้าเห็นตอนที่อาจารย์ถามใจความว่าหนังสือหน้าหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ผู้เยาว์ความรู้อ่อนด้อยยังไม่เคยเห็นวิชาเวทที่ร้ายกาจเช่นนี้ไม่ทราบว่ามาจากที่ใด
เออ นี่เป็นหนังสือวิชาเวทของสำนักศึกษาข้านะรวบรวมตำราล้ำค่าของสำนักศึกษาเราบันทึกเอาไว้ในนี้หมดนะนี่เป็นของวิเศษนะ ขอเพียงเผาหนังสือนี้ก็สามารถใช้ความสามารถของวิชาเวทในแต่ละหน้าของเล่มนี้ได้
อย่างนี้นี่เอง
<laughs> ใช่
ผู้เยาว์ความรู้อ่อนด้อยหูตาคับแคบแต่ว่า ขออภัยที่ผู้เยาว์ต้องช้าหน่อยจึงส่งมอบรวมบทกวีได้
ช้าเหรอ
คดีนี้เร่งด่วนผู้เยาว์ปฏิบัติมาน้อยเกรงว่าต้องใช้เวลานาน ไม่มีเวลาแต่งกลอนแล้ว
ฮะรู้สึกผิดหวังอ่ะ เออ อ๋องั้นข้าจะมอบบันทึกเล่มหนึ่งให้กับเจ้าเพื่อเป็นการช่วยเจ้าอีกแรงหนึ่งก็แล้วกันนะ
เช่นนี้ดีมาก
<laughs> เออแล้วเรื่องรวมบทกวีเนี่ยข้าต้องได้ใช่ป่ะ
แน่นอนแน่นอน
น่ารักอ่ะ ไปละ ดีใจนานแค่ไหนก็จะรอ
อาจารย์เดินดี พี่ชุน
อ๋อได้ยินว่านายอำเภอไท่คังตายอยู่ในเรือนจำเฉินฮั่นกวางพูดว่าไงบ้าง
นี่รายงานการชันสูตรศพ
อ๋อ ไม่มีบาดแผลภายนอกไม่ได้ถูกพิษคนตายไปโดยไร้ซุ้มเสียงแบบนี้เหรอ
แม่นางไฉเวยสอบปากคำเจ้าหน้าที่และพัสดีที่อยู่เวรกลางคืนยืนยันว่าพวกเขาไม่มีปัญหาและยืนยันอีกว่า ในอำเภอคืนนั้นเสียชีวิตขณะหลับจริงๆนึกอะไรออกเหรอ
ฆ่าคนยามหลับ ข้าแค่เคยได้ยินว่า จันทรเทพแห่งสามนิกายทำได้
สามนิกาย ถ้าเป็นสามนิกายนักพรตจินเหลียนก็น่าจะได้ข่าว
นอกจากนี้แล้ว ก็ยังมีอีกสายหนึ่งที่น่าสงสัย พ่อมด
พ่อมดเหรอ
ตามเข้ามา เจ้าเคยได้ยินลัทธิเทพพ่อมดบ้างหรือไม่
เคยได้ยินอารองพูดถึงบอกว่านั่นคือผู้เป็นเทพเซียนเหนือระดับลัทธิเทพพ่อมดเป็นลัทธิที่เขาก่อตั้งขึ้นใช่หรือไม่
เทพพ่อมดเป็นเทพที่เขตแดนเหนือศรัทธาร่วมกันลัทธิเทพพ่อมดมีอำนาจสูงสุดในเขตแดนเหนือ เช่นเดียวกันกับลัทธิแดนสวรรค์ของโลกทางตะวันตก สิบห้าปีก่อนแม่ทัพเจิ้นซีแห่งหวินโจวและลัทธิเทพพ่อมดเกิดปะทะกัน ภายในคืนเดียว ทหารชั้นยอด สองพัน คนตายโดยไร้ซุ้มเสียงในค่ายทหาร บนตัวของพวกเขาล้วนไม่มีบาดแผลทั้งหมดหนุนอาวุธเข้านอนแล้วสุดท้ายแม้แต่แม่ทัพเจิ้นซีก็ไม่ตื่นขึ้นมา นับแต่นั้นมาหวินโจวก็กลายเป็นดินแดนที่ไร้ผู้ครอบครอง โจรขโมยชุกชุม ภัยพิบัติมีไม่หยุดหย่อน จากข่าวที่สายลับของคนข้อยามส่งกลับมานั้น ที่นั่นเป็นไปได้มากว่าได้กลายเป็นที่มั่นของลัทธิพ่อมดในต้าเฟิ่งแล้ว ถ้าหากว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับหวินโจว ถ้าอย่างนั้นคดีนี้ก็ซับซ้อนแล้ว ข้ารู้สึกว่า ในปลายปีเกิงจือ มันจะต้องเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวาย
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว ท่านทำข้างงไปหมดแล้วสนใจแค่การทำคดีอย่าเอาเรื่องอื่นมาให้ข้า
อ๋อ ฮะ นิงเยี่ยนเจ้าจะไปไหนอ่ะ
จับโจรชื่อสยง
สำนักบัญชาการหวินโจว
ยางกงเข้าเมืองแล้ว
อืม รู้แล้ว
ทำยังไงดี
หยางซวงหนานผู้บัญชาการหวินโจว
อะไรทำยังไงดี
หลี่เมี่ยวเจิน
รู้แล้วยังจะถามอีก
นิกายสวรรค์ขั้นสี่
เขามาแล้วท่านก็ต้องมอบอำนาจให้เขา
อืม ในเมื่อเป็นกฎ เช่นนั้นก็ต้องทำตาม
นี่ท่านไม่เข้าใจจริงๆเหรอ ฮ่องเต้ทรงส่งหยางกงมาเป็นผู้ว่าการชิงโจวเพราะกลัวท่านผูกขาดอำนาจเลยส่งคนมาถ่วงดุลชิงโจวอินโจวปกครองร่วมกันผู้ว่าการชิงโจวได้กลุ่มอำนาจของอินโจวด้วย หยางกงผู้นี้ข้าได้ยินว่า มาจากสำนักศึกษาอุนลู่ก่อนรับตำแหน่งยังฉวยกลอนบทหนึ่งมาจากนักเรียนด้วยอย่างมากก็เป็นพวกชอบหาแสงมาชุบตัวเพื่อสร้างอำนาจ ต้าเฟิงนี้ จะกำจัดแมลงร้ายได้ยังไงบ้างนะ
อืม เช่นนั้นเจ้าจะทำยังไง
ท่านพูดมาคำเดียวข้าฆ่าเขาเลย
อืมเฮ้ย เรื่องนี้ยังต้องหารือระยะยาว
ข้าละไม่ชินกับท่าทางขี้ขลาดของท่านเลยฮ่องเต้หยวนจิ่งสมควรถูกสับพันครั้ง
โอ้ เมียวเจิน
กลัวทำไมข้าไม่ได้กินข้าวหลวงสักหน่อยนี่
เฮ้ย เออ นี่ จอมยุทธหญิงนางแอนบิน นี่ เจ้าอยู่นี่ อินโจปราบโจร ลงโทษคนชั่วกำจัดคนเลวรักษาความสงบของเมืองข้าขอขอบคุณเจ้าแทนราษฎรอินโจวอ่ะเออเออเออแต่ว่ากฎก็คือกฎข้าเป็นคนของราชสำนัก ยังไงข้าก็ควรจะ ให้ความสำคัญกับกฎเกณฑ์ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนี้เจ้าเจ้าจะไปไหนเล่าฮะ
บ้านนี้กลิ่นเน่าอบอวนข้าอยู่ต่อไม่ไหวแล้ว
อ้าว มีอะไรเน่า หรือมีหนูตาย เออ
แม่ทัพลี
มีอะไร
ช่วงนี้ค่ายโจรแปดสิบลี้เพิ่มหัวหน้าใหม่คนหนึ่งหลายวันนี้รวมตัวกันปล้นบ้านเรือนนับวันยิ่งโหดร้าย
สืบข่าวต่อไปรอถึงเวลารวบรวมทัพนางแอ่นบินขึ้นเขาไปปราบโจรกับข้า
ขอรับ
ไปเถอะ
ไป
นายท่านออกมาเร็วขนาดนี้เชียว
สู่สู่นิกายสวรรค์
อืม ไม่มีความสุข นายดูเจ้าสิโรคเก่ากำเริบอีกแล้ว ที่นี่ภูเขาสลับซับซ้อนระวังลมหนาวด้วย
โอสถแก้ไข้หวัด
ทราบแล้ว เพราะอย่างชวนหนานอีกแล้วเหรอ
ได้ คนของราชสำนักก็คือความยุ่งยาก
ถึงแม้ท่านได้ชื่อว่าเป็นแม่ทัพลาดตระเวนที่เขาว่าจ้างแต่นั่นคือคุณธรรมของสหายหากไม่มีความสุขไม่ต้องไปลดตัวให้เขา
แต่มองไปจนทั่วอินโจวขุนนางที่สนับสนุนให้เราปราบโจรอย่างแท้จริงมีเพียงเขา จะโทษก็ต้องโทษเจ้าโจรเฒ่าฮ่องเต้หยวนจริง
ทุกท่านเมืองหลวงเกิดเรื่องอีกแล้ว
เกิดเรื่องอะไรขึ้นฮ่องเต้หยวนจิงตายแล้วเหรอ
ทั้งในและนอกเมืองหลวงต้าเฟิงถูกปิดแล้วห้ามมิให้ผู้ใดเข้าออกข้าเดาว่าต้องมีเรื่องเกิดขึ้นแน่หมายเลขหนึ่ง ท่านได้ยินข่าวอะไรหรือไม่
น่าสนใจนักพรตจินเหลียนคนนี้ ไม่ได้ถามข้าที่เป็นคนเคาะยาม แต่ไปถามหมายเลขหนึ่งโดยตรง
ทะเลสาบซางปัวระเบิดวิหารหยงเจิ้นซานเหอพังทลายสิ่งของที่ปิดผนึกอยู่ในซางปัวสูญหายไป หมายเลขสามท่านมีเบาะแสหรือไม่
บังเอิญนัก สำนักศึกษาได้เบาะแสบางอย่างผ่านทางคูน้ำ ได้จัดระเบียบความคิดของคดีเอาไว้คร่าวๆแล้ว
เผาขุย นี่เป็นไปไม่ได้ เผาขุยใช้อะไรมาระเบิดซางปัว
จากการตรวจสอบเผ่าคุยได้รับดินประสิวมาจากภูเขาต้าหวงและนำแร่ดินประสิวมาสร้างเป็นดินปืน และขนเข้าเมืองผ่านในกององครักษ์จินอูโจชื่อสยงระเบิดซางปัวหลังจากทะเลสาบซางปัวระเบิดโจชื่อสยงได้พาครอบครัวหนีไป
เช่นนั้นเบาะแสเส้นนี้ก็ขาดแล้ว
ก็ไม่ใช่นะจากที่ข้าดูอีกไม่นานราชสำนักก็จะออกหมายจับ โจชื่อสยงนั่นไม่ออกจากต้าเฟิ่งก็หลบอยู่ในสถานที่ปลอดภัย พวกท่านคิดว่าเขาจะหลบที่ไหนล่ะ
นี่ยังต้องถามอีกเหรอต้องเป็นอินโจวแน่นอน
หมายเลขสองท่านอยู่ที่อินโจวนับว่ามีอิทธิพลช่วยข้าตรวจสอบโจชื่อสยงได้หรือไม่
ทำได้เยี่ยมดูท่าในใจของหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองดูเหมือนน่าเชื่อถือกว่าทางการ
ข้าไม่ช่วยท่านหรอก
ข้าเสนอค่าตอบแทน
ไม่ ท่านเป็นคนของราชสำนักข้าปฏิเสธช่วยท่าน
แบบนี้ไม่ได้ ถ้าหมายเลขสองไม่ช่วยแล้วก็ หวินโจใหญ่ขนาดนี้ทำยังไงถึงจะจับโจชื่อสยงออกมาได้ หมายเลขสองก่อนหน้านั้นตอนหมายเลขหกท่านบอกว่าติดค้างแค่หนึ่งครั้งยังนับอยู่ไหม
แน่นอนสิข้าหลี่เมียวเจินพูดคำไหนคำนั้น
เช่นนั้นได้ท่านช่วยข้าจับตาดูโจชื่อสยงที่หวินโจสักครั้งถือว่าชดใช้หนี้คราวก่อนสำหรับหมายเลขหนึ่งครั้งนี้ถือว่าท่านติดหนี้ข้าทั้งสองท่านคิดว่า
ได้
ได้
สิบห้าปีก่อนแม่ทัพกับลัทธิเทพพ่อมด
ท่านเว่ยสุยชุยอันมาแล้ว
คารวะท่านเว้ย
เมื่อวานนี้ตอนเช้า บังเอิญได้เห็นความก้าวหน้าในการทำคดีของเจ้า ทำได้ไม่เลวจริงๆ
งานราชการของท่านรัดตัว ข้าน้อยเกรงจะก่อความวุ่นวายให้ท่าน
อืม ราชสำนักได้ออกหมายจับโจชื่อสยงแล้ว แต่ว่าการจะหาตัวก็พบภายในครึ่งเดือนนั้นนับว่ายาก จะมีความคิดอื่นหรือไม่
ข้าน้อยคาดว่าโจชื่อสยงเป็นไปได้มากที่จะหนีไปอินโจดังนั้นข้าจึงไหว้วานให้หมายเลขสองที่อยู่อินโจจับกุมแทน
วินโจ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง แต่ว่าวินโจมักจะซับซ้อนกว่าที่เจ้าคิด มันต้องใช้เวลา